ครับกับผมนายสุธีเล้าสุบินประเสริฐนายอำเภอปากท่อ ในนามข้าราชการ ประชาชนชาวอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรี รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสต้อนรับท่านวิสา ภูลสิริรัตน์รองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี ประธานในพิธีเปิดงานวันรณรงค์ ให้ปลอดควันพิษจากไฟป่า 24 กุมภาพันธ์ ณ หน่วยป้องกันและพัฒนาป่าไม้ปากท่อ หมู่ที่ 3 ตำบลยางหัก อำเภอปากท่อ จังหวัดราชบุรีในวันนี้ การจัดงานวันรณรงค์ให้ปลอดควันพิษจากไฟป่า 24 กุมภาพันธ์ในครั้งนี้ เป็นการสะท้อนให้เห็นถึงปัญหาไฟป่า ที่รบกวนสมดุลของระบบนิเวศอย่างรุนแรง ผู้อำนวยการสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ 10 ราชบุรี ขึ้นกล่าวรายงานการจัดงานในลำดับต่อไปครับ
เรียนท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี ท่านวิสาภูลศิริรักษ์ กับผม นายนิทัศน์เวชวินิตผู้อำนวยการสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ 10 ราชบุรี ในนามผู้จัดงาน วันรณรงค์ให้ปลอดควันพิษจากไฟป่า 24 กุมภาพันธ์ วันนี้ซึ่งประกอบไปด้วยสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ 10 ราชบุรี กรมป่าไม้ สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 3 บ้านโป่ง สังกัดกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ก็ขอขอบคุณท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี ที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธาน ในพิธีเปิดงานในวันนี้นะครับ วันที่ 24 กุมภาพันธ์ของทุกปี เป็นวันก่อกำเนิดการควบคุมไฟป่าในประเทศไทย ปัจจุบัน ระดับของการเกิดไฟป่ามีความรุนแรงมาก จนกลายเป็นปัญหาที่รบกวนสมดุลของระบบนิเวศอย่างรุนแรง ส่งผลกระทบต่อสังคมพืช สัตว์และสิ่งมีชีวิตต่างๆ ตลอดจนชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนเรียนเชิญท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี ประธานในพิธี กล่าวเปิดงาน วันรณรงค์ให้ปลอดควันพิษจากไฟป่า 24 กุมภาพันธ์ ขอเรียนเชิญครับ
นะครับก็ท่านผู้พิษ จากไฟป่าในวันที่ 24 กุมภาพันธ์ในวันนี้นะครับ เมื่อกี้ท่านผู้อำนวยการสำนักงานจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ 10 นะครับเรียนให้ท่านทราบรายละเอียดความเป็นมาวัตถุประสงค์ของการจัดงานแล้วก็สิ่งที่ทุกท่านจะได้ทำและได้ความรู้จากการจัดงานในวันนี้กันแล้วก็ มันจะไม่เกิดขึ้นได้นะครับมันต้องร่วมกันในทุกๆภาคส่วนนะครับที่ร่วมกันป้องกันและทำไม่ให้เกิดขึ้นมาหรือถ้าเกิดขึ้นมาเนี่ยต้องร่วมกันจัดการให้เร็วที่สุดผมคิดว่าวันนี้นะครับเป็นวันที่ท่าน ได้มาซักซ้อมวิธีการที่จะจัดการกับการเกิด ควันพิษจากไฟป่าหรือการเกิดไฟป่าขึ้นมาทำไงให้ มันยุติได้เร็วที่สุดนะครับก็ขอบคุณ ทุกๆหน่วยงานอีกครั้งหนึ่งนะที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับ ในการจัดงานวันรณรงค์ให้ปลอดควันพิษจากไฟป่าวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2564 ในวันนี้นะครับขอให้การจัดงานในครั้งนี้สำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ทุกประการนะครับวันนี้ได้เวลาสมควรนะครับก็ขอเปิดงานวันรณรงค์ให้ปลอดควันพิษจากไฟป่า 24 กุมภาพันธ์ณ บัดนี้ครับขอบคุณทุกท่านนะครับ
ค่ะเพราะทางนี้ขึ้นทางนู้นต้องลงทางนู้นเลยได้ไหมคะเพราะว่า
หยุดเผาหยุดจุดหยุดทำลายหมอกควัน
ดูแลไม่ให้เกิดการเผาป่า ผู้ที่กระทำความผิดเกี่ยวกับการเผาป่า
และฝุ่นละอองในอากาศหรือ PM
จะได้รับการดำเนินคดีตามกฎหมาย
2.5 ทั้งส่งผลกระทบช่วยกันได้
เป็นวันรณรงค์ให้ปลอดควันพิษจากไฟป่า
ด้วยการงดการเผาป่า เผาไร่
ซึ่งท่านขอเชิญชวนประชาชน่ทุกท่าน
และการเผาเศษวัสดุตางๆ และช่วยกันดูแลไม่ให้เกิดการเผาป่า
ร่วมมือ ร่วมแรง ร่วมใจ
เปลี่ยนเป็นขุดฝังกลบแทนการเผา
ในการปกป้องผืนป่าและแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควันเพื่อเป็นการป้องกัน
หรือการทำไร่เลื่อนลอย ที่มีการเผาป่าเพื่อทำไร่เลื่อนลอยเป็นการช่วยกันป้องกันผืนป่า
และลดค่าฝุ่นละอองในอากาศ PM 2.5 เพื่อตัวเราเองและลูกหลานของเราทุกคน ผู้ใดที่พบเห็นการเผาป่าหรือไฟป่าให้แจ้งได้ที่สายด่วน 1362 หรือโทร 032 201 318 หยุดเผาหยุดจุดหยุดทำลายทุกวันโลกต้องเผชิญกับวิกฤตโลกร้อน
ที่จะบรรยายให้ความรู้นะคะในเรื่องของไฟป่านะคะ หลังจากบรรยายนะคะ1ชั่วโมงนะคะ เราก็จะมีการให้เบรกกันนะคะ
มึงลองลุก อย่าข้ามดิไม่ใช่รถเชิญยิ้ม ใกล้เคียงไหม หมู่สามหมู่สามเชิญด้านนี้ครับ
นะครับ แต่ว่า คุณสมบัติพิเศษของราโคหรือครอบเนี่ย นะครับ มันค่อนข้างเป็นพระเอกในการควบคุมไฟ นะครับ เป็นพระเอกในการ ควบคุมไฟนะครับเวลาไฟไหม้นะครับ ครับ ทุกคนทุกบ้านผมว่าค่อนข้างจะมีกันหมดอะกระทะตัวนี้นะครับผม นี่เป็นการแยกตัวนี้เป็นการแยกเชื้อเพลิง นะครับเป็นการแยกเชื้อเพลิงเวลาไฟไหม้นะครับผม